องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่เป็น พระผงพรายกุมาร บล็อกที่สองนะครับเป็นบล็อกที่ด้านหลัง ระบุว่าเป็นวัด ละหารไร่ ซึ่งก็สังเกตง่ายๆนะครับก็คือจะมีความ แตกต่างกันในการท่านั่งนะครับก็จะมีการนั่ง ในลักษณะที่เป็นขัดสมาธิบัลลังก์นะครับ ก็ เราก็จะได้เห็นชัดว่ามือนี่ เหมือนกับจะเข้ามาซ้อนกันก็จริงแต่มันเหมือนกับประสานกัน ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนตรงนี้เป็นส่วนที่ นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับความเข้าใจกัน ในลวดลายต่างๆนะครับก็จะมีเป็นเส้นใหญ่มากกว่า มากกว่าบล็อกแรกนะครับบล็อก วัด ไร่วาลีนะครับที่เขียนระบุด้านหลังเป็นวัดไร่วาลีแต่โดยความเป็นจริงก็คือเป็นที่เดียวกันนั่นเองแหละ วัด เก่า ชื่อเก่าก็คือไร่วาลี แล้วมาเปลี่ยนเป็น ละหารไร่นะครับเท่าที่ ได้รับทราบมาหรือได้ได้ ได้ยินได้ฟังมาก็จะเป็น แบบนั้น ก็จะมาดูนะครับด้านหลังนะครับก็จะ เป็น ระบุอย่างชัดเจนนะครับวัดละหารไร่นะครับเห็นไหมครับ ก็องค์นี้ก็ค่อนข้างจะกดแล้ว ได้ชัดกว่าองค์แรกนะครับก็เลยมองเห็นได้ ในเรื่องของตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนกว่า แต่ถ้าเป็นองค์แรกก็อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ นี่ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นำมาฝากกันว่า เวลาเราศึกษาอะไรต้องศึกษาให้เข้าใจกัน คือบางทีไปเชื่อ คิดว่าคนที่เขารู้คนที่เขาชี้ตำหนิได้ดีเก่งแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่เก่งอะไรเลยนะครับอาจจะ ชี้ตำหนิก็คือเอาพระที่ทำขึ้นมาเลียนแบบนำมาชี้ตำหนิให้พวกเราดูก็เป็นไปได้ ในส่วนของ ผมเองเนี่ยพระทุก องค์ที่นำมา ให้บรรดาเพื่อนๆได้ชมกันนี่ล้วนแล้วแต่เป็นพระที่ มีพุทธคุณนะครับ ซึ่งผมจะดู กระแสการวิ่งของพุทธคุณแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับว่า เท่าที่ผ่านมาก็จะไม่ค่อยได้ผิดเพี้ยนในกระแสของพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลอื่นๆถ้าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสก ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ตามนะครับนำมาเปรียบเทียบในการ ดูกระแสของพุทธคุณแล้วก็จะวิ่งเหมือนกันทุกประการนะครับคือโดยส่วนใหญ่ของหลวงปู่ทิมก็คือจะเอาโชคลาภ นำเป็นเบื้องต้นก่อนแล้วก็การทำมาหากิน การทำมาค้าขายหรือการทำมาหากินเนี่ยก็เป็นอันดับสองในการ ปลุกเสกพระนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นก็เป็นในเมตตามหานิยม เสริมยศเสริมตำแหน่งแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นก็คือเป็นพุทธคุณของหลวงปู่ทิม ที่ท่านปลุกเสกเอาไว้ ในกระแสการวิ่งก็เราก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีกระแสการวิ่ง แบบเดียวกันนะครับไม่มีผิดเพี้ยนถ้าเป็นหลวงปู่ทิม เช่นเสกเช่นเดียวกันเหมือนกันถ้าเป็น อ ของสมเด็จโตกระแสการวิ่งก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะวิ่งจากหัวลงไปจดสะดือเหมือนกัน อันนั้นก็คือเป็นเป็น ของสมเด็จโตท่านเหมือนกันอย่างหลวงพ่อคูณก็เหมือนกันนะครับ ท่านก็จะวิ่ง อยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามจะเป็นรุ่นที่มีราคาสูงรุ่นที่มีราคาต่ำก็เหมือนกัน ของหลวงปู่ทิมก็เหมือนกันครับจะเป็นรุ่นที่มีราคาสูงราคาต่ำ ของท่านก็จะวิ่งในแนวเดียวกันหมด นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ในการปลุกเสกแต่ละครั้ง หรือการปลุกเสกวัตถุมงคลโดยส่วนใหญ่ท่านก็จะเน้น ใน ในพุทธคุณ แบบเดียวกันหมดนะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับไม่ต้องไปสังเกตอะไรมาก อ ของแต่ละองค์ของแต่ละรูป ของแต่ละเกจินะครับ ท่านก็จะมียันประจำของท่านไม่ว่าจะอยู่ในพระผง ไม่ว่าจะอยู่ใน เหรียญ หรือโลหะ ก็จะมียันแบบเดียวกันจึงไม่แปลกที่ว่าทำไมกระแสการวิ่งของพุทธคุณ จึงจะเหมือนกัน ถ้าเป็น วัตถุมงคลของพระเกจินั้นๆปลุกเสกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาส นำมา ให้เพื่อนๆได้ชมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า พิมพ์ที่ติด ดีๆนะครับ ที่เห็นได้ชัดๆเนี่ยเราก็คือจะนำไปเป็นตัวอย่าง เพื่อจะดู สำหรับพิมพ์ที่หรือว่าองค์ที่เราองค์ที่กดแล้วไม่ค่อยติดดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ